สวัสดีครับ ผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยวนะครับ ก็วันนี้เป็นตลาดนัดวันอังคาร ตอนนี้ตั้งร้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบๆกันครับว่าเป็นยังไง ก็บรรยากาศวันนี้ก็ร้อนระอุร้อนระอุ แล้วก็ข้างหลังก็เหมือนจะมีเมฆฝนครับ ว่าตอนนี้ตั้งร้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลัวอย่างเดียวลม
มันเป็นเครื่องในรวม
ก็พ่อค้าแม่ค้าก็ยังกระหล่อมกระแหลมอยู่ครับ
มันรวมอยู่
บางเจ้าก็ไม่มา ตอนนี้เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศครับร้านค้าแต่ละร้าน เหมือนเดิม เอ้าบางร้านก็ยังไม่มาเฮ้ยวันนี้ทำไมหมูไม่มาวะเนี่ย สงสัยหมูหยุดสงกรานต์แล้ว <laughs> หมูไม่ยอมมาขายเว้ยวันนี้ ทำไมจะมีหมูกิน อย่าท่วงแม อย่าท่วงแม ไปทวงเดี๋ยวมันตกจริง อะไร ไปแล้วลูกหลาน กินน้ำก็ต้องใช้ช้อนตักอ่ะ โอ้จะรอดไหมเนี่ย ดู โอ้คงไม่ตกที่นี่หรอกน่าจะไปตกที่อื่น ก็วันนี้ให้ดูสภาพอากาศวันนี้นะครับ จากอากาศร้อนๆตอนนี้เริ่มมีลมเย็นๆแล้ว
คุณใช่แกใช่ไหม
ตอนนี้เริ่มมีลมพัดแล้วนะครับถ้าแรงกว่านี้นี่อาจจะเจอภาพเด็ดๆ วันนี้เป็นนัดที่เงียบเหงาอีกหนึ่งวัน ลูกค้าก็ไม่ค่อยมี แม่ค้าก็ไม่ค่อยมา
ขนาดสงกรานต์ยังหนาวเนาะ
บางร้านมาก็เก็บหนีกัน จะบอกว่าวันนี้เงียบมากนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็หายไปหลายร้าน ลูกค้าก็ยังไม่ค่อยมีวันนี้ ลูกค้าก็มาเดินนิดๆหน่อยๆพ่อค้าแม่ค้าก็หายไปหลายร้านนะครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครเข้ามาดูก็อย่าลืมกด like กด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่างๆที่ลงใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ